อันนี้ก็ถือว่าเป็นความงดงามของตำบลแม่สุกนะครับ ที่ทำในเรื่องโควิดที่ผ่านมานะครับ แล้วก็ด้านการศึกษาศาสนาและวัฒนธรรม อันนี้ทางทางผู้นำของเขาก็เข้าไปร่วมกิจกรรมต่างๆตรงนี้เยอะแล้วนะครับเนาะ ส่งเสริมการศึกษาให้แก่เด็กและเยาวชนแล้วก็ผู้ด้อยโอกาส การสนับสนุนกิจกรรมต่างๆอย่างผู้ด้อยโอกาสในพื้นที่ตำบลแม่สุกที่ผ่านมา เวลามีงานกิจกรรมสำคัญต่างๆวันเกิดวันอย่างของผู้นำเนี่ย เขาก็จะนำทุนการศึกษาไปไปร่วมมอบนะครับแล้วก็ลดการเลื่อมล้ำของเนี่ย ที่ผ่านมาอันนี้ก็เป็นความภาคภูมิใจของภาคีเครือข่ายเหมือนกันมีน้องอยู่คนหนึ่งของโรงเรียนแม่จั่วแม่ก็บ่ค่อยสบายครับ พ่อก็ทำงานคนเดียวแล้วก็ฐานะค่อนข้างที่จะ ยากจน ก็ได้ประสานกับทางท่านผู้อำนวยการโรงเรียนแม่จั่วตลอดจนถึงผู้นำหมู่บ้าน เขาไปตรวจเยี่ยมเขาไปดู ไปขอทุน จากบริษัท เอกชนแห่งหนึ่งที่เป็นทำโครงการคนเก่งหัวใจแกร่ง เป็นคนเดียวของตำบลแม่สุกครับที่ได้ได้ทุนนี่จริงๆแล้วผิดเงื่อนไขต่างหากเพราะว่าโครงการนี้ถ้าจะได้ทุนต้องเป็นคนเรียนระดับ มัธยมหรือระดับปริญญาขึ้นไปแต่น้องนี่ไปอยู่ประถมอยู่ครับ เอาเปิ่นมาตรวจดูทายวิทัศน์ทายอย่างพวกนี้เปิ่นเห็นสัมภาษณ์ เออ มีความเดือดร้อนจริงและได้รับการช่วยเหลือ ได้รับการอนุมัติทุนเป็นแบบขั้นบันไดทุกปีทุกปีอันนี้เดี๋ยวท่านผอ.ก็จะเสริมอยู่ จับต้องได้ลดการเหลื่อมล้ำทางการศึกษา ถ้าหากน้องคนนี้บ่ได้รับทุนการศึกษาในก้อนนี้ครับน้องคนนี้คงบ่ได้เรียนต่อแน่ในอนาคตแล้วก็เป็นคนที่เรียนเก่งที่เขาเสียดาย ผลการศึกษาเยี่ยมมากเลยนะครับเนาะอันนี้ก็ถือว่าเขาได้ส่งเสริมสนับสนุน ด้านการศึกษาให้กับทางโรงเรียนในพื้นที่นะครับ การดำเนินการ ตามโครงการจิตอาสาพระราชทาน อันนี้เป็นเรื่องสำคัญมากเลย ที่ทำที่เน้นก็ขึ้นมาตำบลแม่สุก บ่ติดกับพื้นที่หนองเล็งทราย ตอนแรกตอนใหม่ๆทำกิจกรรมหลายๆคนก็ยังบอกว่าพื้นที่เขาบ่ติดกับหนองเล็งทราย แต่บอกว่าคำว่าจิตอาสาบอกว่าจะเป็นที่ไหนเขาต้องไป เพราะเขาเป็นจิตอาสา พัฒนาหนองเล็งทรายหรือพัฒนาด้านอื่นเจ้จิตอาสาเขาไปร่วมทำ ตอนแรกๆครับไปกับผู้นำหมู่บ้านไปกับกำนันผู้หลวงบ้านแต่ตอนหลังๆครับพอพี่น้องชาวบ้านเพิ่นเห็นว่าเอ๊ะผู้นำหมู่บ้าน จะได้ไปพัฒนาหนองเล็งทรายเพิ่นกลับไปต้อยครับ แต่ในวันนี้เวลามีกิจกรรมเราเนี่ยเพิ่นสิบอกว่า พ่อหลวงพ่อกำนันบอกจิมเด้อบอกหน่อยครับจะไปร่วมต้อย ก็ ถือว่าเป็นการใช้ประโยชน์ร่วมกัน นะครับของจิตอาสาที่ได้ทำร่วมกันมา พอพื้นที่ตำบลแม่สุก ไปช่วยทั้งหนองเล็งทรายไปช่วยทั้งบ้านเราแม่ใจ กิจกรรมบางกิจกรรมทั้งตำบลแม่ใจตำบลเสือถ้อยกับกับมาช่วยแม่สุกครับ ก็ถือว่าเป็นการ ทำจิตอาสาที่ขยายผลไปอยู่เรื่อยๆครับเนาะแล้วเขาก็จะทำต่อไปนะครับ แต่ด้านการส่งเสริม การออมกองทุนกอชครับ อันนี้ก็เป็นที่น่าเสียดายครับ มีคนไปยื่นตอนเขารณรงค์ตอนประกาศเนี่ยที่ทางนายอำเภอได้ให้นโยบายมามีคนอยากจะทำตลอดครับท่านอาจารย์โอดาท่านคณะกรรมการครับแต่พอลงไปสำรวจแต่ละรายแต่ละรายเนี่ยบางคนไปกระทำ ประกันสังคม หรือบางคนก็มีสวัสดิการด้านอื่นๆและแถมอย่างก็คือบางคนเงินก็บ่ค่อยพร้อมเยอะ อย่างในแต่ละหมู่บ้านเนี่ยก็จะมีกองทุนฌาปนกิจกองทุนอย่างต่างๆที่ทำกันแต่ทุกคนก็บอกเสียดายแต่ส่วนมากแล้วก็จะมีเป็นน้องๆเยาวชนที่เขาไปทำกอชในตอนนี้นะครับก็เยอะอยู่ แล้วก็ ในส่วนของพื้นที่ก็จะมีทางโรงเรียนมี ออมทรัพย์ของโรงเรียนอย่างโรงเรียนแม่สุกเนี่ยจะมี น้องๆลูกๆหลานๆเข้าไปออมเนี่ยเป็นเงินรวมแล้วก็เป็นเงินล้านกว่าบาทนี่ก็ถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นของเด็กๆที่ต้องเข้าไป มีวินัยในการออมนะครับเนาะ นี่เขาก็มีการส่งเสริมตลอดนะครับและกองทุนกอชของ ตำบลแม่สุกเนี่ยรวมแล้วมี ที่ทำในวันนี้ก็มีอยู่สองร้อยหกสิบแปดรายแต่ยอมรับว่าน้อยแต่ว่าเขาจะรณรงค์เรื่อยๆตลอดไปนะครับเพื่อที่จะเอาคนรุ่นใหม่เข้ามาเข้าในในในกอชนะครับบ่ได้ละเลยตรงนี้นะครับ ด้านการแก้ไขปัญหาที่เกิดในพื้นที่นะครับ ก็เป็นที่น่าโชคดีว่าหลายๆอย่างในพื้นที่ตำบลแม่สุกมันบ่ค่อยมีปัญหาที่ซับซ้อนบ่ค่อยมีปัญหาที่เดือดร้อนเยอะแต่เขาก็ได้ทำการ แก้ไขปัญหาที่มันเกิดขึ้นเล็กๆน้อยๆที่ผ่านมาเขาก็สามารถทำได้อย่างการแก้ไขปัญหาหมอกควันไฟป่าเนี่ยครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นจุดเด่นของแม่สุก เพราะเขาบอกได้เข้าไป ตอนตอนใหม่ๆเนี่ยเขาไปดับไฟครับเกิดอันตรายขึ้นมาครับ ทางเจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติดอยหลวงเขาไปดับไฟด้วยกันที่เกิดอุบัติเหตุแล้วก็พี่น้องสสในพื้นที่ตำบลแม่สุกไปเกิดอุบัติเหตุ
ครับผมตอนนี้ก็อัน
เขากลับกลับมาคิดใหม่แล้วว่า
อ่าบอกกำนันก็
การดับไฟบ่ใจการแก้ปัญหาที่ถูกต้อง
อ่าอยู่ในช่วงของการ
เขาต้องป้องกันครับ
อ่าพรีเซนต์ผลงาน
ตรงนี้ป้องกัน
คณะกรรมการได้ดูก่อนนะ
การทำแนวกันไฟการทำอย่างต่างๆเนี่ย
ก็พอดีว่า กล้องตัวนี้เป็นกล้องตัวใหม่แล้วก็เพิ่ง
นอกจาก จะมีการผู้นำที่ทำแล้วก็ยังมีภาคีเครือข่ายเข้าไปทำอีก
ใจเป็นครั้งแรก ผมก็เลยบ่ฮู้กำลัง
มีอาสาดับไฟป่า
ในเรื่องของแบตนะตอนนี้รู้สึกว่า
มีพี่น้องชลบพี่น้องพปล
แบตเตอรี่ของผมอาจจะเหลือน้อยแล้วนะเดี๋ยวผมอาจจะขอ
ท้องถิ่น ไปรวม รวมถึงพี่น้องชาวบ้านพี่น้องเกษตรกรที่มีพื้นที่ติดป่า
อ่าเก็บ อ่า แบตเตอรี่เอาไว้สำหรับอ่า
เขาเข้าไปช่วยกันทำ
ช็อตสำคัญสำคัญในการแนะนำของคณะกรรมการให้ปกำนันได้
ก็ถือว่าแก้ปัญหาได้ได้ ได้เยอะมากเลยครับในเรื่องไฟป่าหมอกควันนะครับ
อ่ารับทราบรับฟังกันตัวนะฮะเดี๋ยวขอพักคลิปนี้ไว้เต่าอี้ก่อนนะฮะเดี๋ยว
การ
ไปดูกันคลิปหน้าครับว่าอันคำแนะนำของ
ป้องกันปัญหา ด้านสังคมนะครับ
คณะกรรมการเปิ้นจะคอมเมนต์มาจะได้พ่องนะครับผมเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ
ยังเรื่องยาเสพติด เรื่องยาเสพติดก็อย่างที่ผมได้พูดไปเมื่อกี้เนาะ ยาเสพติดกับพื้นที่สู้มันก็มีเยอะ แต่เขาก็ทำอยู่ตลอด